สถานีต่อไปสถานี NEWKUNG กลับมาแล้ว Next station NEWKUNG อีก Come back คะประตูรถจะเปิดออกทางด้านขวา
โอเคก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มากับช่อง NEWKUNG เหมือนเดิมนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกางเกง iHAVECPU นะครับ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ อันนี้ผมไปซื้อจากสาขารามอินทรานะครับนะครับ กางเกงสวยอยู่นะทุกคนที่ผมได้มาจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับผ้า ก็รู้สึกมีความ ไม่ได้บางเกินไปนะครับ ไม่ได้บางเกินไป ไม่ได้หนาเกินไปแบบพอดีพอดี feel กางเกงกีฬาอะไรอย่างเงี้ยตามนี้เลย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับก็ ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือกางเกงก็ลายสวยอยู่นะครับ บอกเลยนะครับว่าใส่สบายมากนะครับ ก็ โอเคคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน แล้วถ้าสมมติใครอยากสั่งซื้อกางเกง iHAVECPU แบบผมเนี่ย สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee แล้วก็ไปซื้อที่สาขาเองที่ iHAVECPU นะครับ ก็โอเค บ๊ายบาย